มกราคม 2564 นะคะ มียอดเงินเข้ารวมสูงสุดนะคะ 1,875 บาทค่ะ เข้าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เงินเข้าวันไหนได้รับเงินอะไรบ้างนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ tv4Thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆ มาให้กับพี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเช่นเคยค่ะสำหรับมกราคม 2564 นะคะ ยังมีเงินเข้าอยู่นะคะ เงินนี้เป็นเงินพิเศษนะคะสำหรับท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ซึ่งบางรายการท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ แล้วก็บางรายการไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ซึ่งยอดรวมทั้งหมดเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,875 บาทนะคะ แต่ละคนนะคะได้ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งแต่ละคนแต่ละสิทธิ์เนี่ยต้องมาฟังในคลิปดีๆนะคะ ว่าได้รับสิทธิ์อะไรเงื่อนไขอะไรบ้างในเงินตรงนี้นะคะ มาดูกันเลยในวันที่1มกราคม 2564 นะคะ เงินตรงนี้จะเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือรูดซื้อสินค้าร้านค้าทั่วไปค่ะ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือนตรงนี้นะคะ ซึ่งเงินตรงนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ แล้วถามว่าใครได้รับบ้างก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกคนนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนตรงนี้ยังมีเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติมตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่บอกนะคะเพิ่มเติมให้อีก 3 เดือนนะคะ คือในเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนารวมเป็นจำนวนเงิน 1,500 บาท โดยเขาแบ่งจ่ายให้เดือนมกรา500 บาท กุมภา500 แล้วก็มีนา500 นะคะ โดยตรงนี้ก็คือกลุ่มผู้ที่มีรายได้ไม่เกินนะคะ 30,000 บาทตรงนี้ปกติเนี่ยจะได้รับเงินอยู่แล้ว 300 บาทต่อเดือน แล้วก็เพิ่มมาเป็นตรงนี้นะคะ เป็น 800 บาทต่อเดือน ซึ่งทำให้ตรงเนี้ยปุ้ยก็มีความคิดเห็นก็คืออย่างน้อยก็ช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ สามารถไปซื้อจับจ่ายซื้อของ ซึ่งตอนเนี้ยเข้าใจว่าของค่อนข้างแพง แล้วก็300 บาท 200 บาทเนี่ยเงินมันก็ไม่ค่อยพอใช้ ถ้าได้ 800 บาทเนี่ยเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่าคะที่มีแจกเงินเพิ่มขึ้นมา 500 บาทเนี่ยค่ะ เห็นด้วยเขียนบอกปุ้ยด้วยนะคะ จะได้ว่าดูเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง รัฐบาลเขาจะได้รู้ว่าเงินตรงเนี้ยช่วยเหลือท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เงิน 500 บาทเพิ่มเติมค่ะสำหรับกลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทนะคะ ปกติเนี่ยจะได้รับอยู่แล้ว 200 บาทต่อเดือน ตรงเนี้ยเพิ่มมาเป็น 700 บาทต่อเดือนนะคะ โดยเงื่อนไขวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมตรงเนี้ย500 บาทนะคะคุณต้องใช้ภายในเดือนนั้นให้หมดนะคะหากไม่ได้ใช้หรือวงเงินเหลือเนี่ยท่านจะไม่สามารถทบในเดือนถัดไปได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถใช้ร่วมกับมาตรการคนละครึ่งได้นะคะเผื่อใครหลายๆคนเอ๊ะไม่อยากได้เงินคนละครึ่งได้ไหมถ้าเกิดใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะไม่ได้นะคะแล้วก็เงินตรงเนี้ยพิเศษเพิ่มขึ้นมา500 บาทไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะมาดูรายการต่อไปในวันที่1มกราคมเช่นเดียวกันค่ะก็คือเงินที่จะได้ก็คือค่าเดินทางนะคะค่ารถโดยสารสาธารณะโดยที่เขาจะแบ่งออกเป็นนะคะรถไฟฟ้า รถเมล์นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือรถไฟฟ้า BTS เนี่ยก็คือ500 บาทต่อเดือน ส่วนรถบขสเนี่ย500 บาทต่อเดือนแล้วก็รถไฟฟ้านะคะรถไฟค่ะ500 บาทต่อเดือนซึ่งเงินตรงนี้ท่านไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะแต่ท่านอย่าลืมนะคะต้องลงทะเบียนก่อนถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดจะใช้รถบขสก็สอบถามที่รถบขสรถไฟเช่นเดียวกันค่ะสอบถามได้เลยนะคะอย่าลืมเตรียมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนของท่านไปด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินตรงนี้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเท่านั้นค่ะ มาดูรายการต่อไปทั้งเดือนเลยนะคะถ้าเกิดท่านได้วงเงินตรงนี้ก็คือค่าก๊าซซื้อหุงต้มนะคะ45 บาทต่อ3เดือนค่ะ3เดือนเนี่ยใช้ได้1ครั้งนะคะอย่าลืมว่า3เดือนใช้ได้1ครั้งโดยให้ท่านนำบัตรไปซื้อกับร้านที่ร่วมรายการนะคะตรงนี้เงินของท่านตรงนี้45 บาทเนี่ยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะผู้ที่ได้สิทธิ์ตรงนี้ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะอย่าลืมใช้สิทธิ์ของท่านกันเลยค่ะ มาดูรายการต่อไปเลยนะคะในวันที่18มกราคม 2564 นะคะก็คือได้ค่าน้ำเนี่ย100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดแล้วก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะเงินตรงนี้เขาแจกให้คุณยาวจนถึงเดือนกันยายน 2564 ถ้าใครไม่เคยลงทะเบียนค่าน้ำประปาเนี่ยให้ไปลงทะเบียนใกล้บ้านท่านนะคะเพราะท่านต้องลงทะเบียนก่อนถ้าท่านไม่ลงทะเบียนเนี่ยท่านจะไม่รับสิทธิ์เงินตรงนี้นะคะโดยท่านต้องไม่ใช้เกิน100 บาทนะคะจ่ายเงินไปก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นในวันที่18เนี่ยมกราเขาจะมีเงินโอนให้ท่านนะคะถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ในสิทธิ์ต่างๆที่ผ่านมายังไงลองโทรเช็คสอบถามที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน call center นะคะเบอร์ 109 2345 จดเบอร์โทรไว้เลยนะคะ 02 109 2345 มาดูรายการต่อไปในวันที่ 18 มกราคมอีกหนึ่งรายการหนึ่งซึ่งรายการตรงนี้ท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ก็คือค่าไฟนะคะ230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนเช่นเดียวกันค่ะครัวเรือนที่ต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะแล้วก็ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อยนะคะเงินตรงนี้แจกยาวกันไปเลยจนถึงกันยายน 2564 อย่าลืมนะคะใครไม่เคยไปลงทะเบียนค่าไฟฟ้าปุ้ยแนะนำให้ไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้าใกล้บ้านท่านนะคะท่านจ่ายเงินไปก่อนนะคะแล้วก็เขาก็จะคืนเงินให้ท่านในวันที่ 18 มกราคมนะคะไม่เกิน 230 บาทนะคะถ้าเกินท่านต้องจ่ายเองในเงินตรงนี้ค่ะมาดูรายการสุดท้ายของเดือนนะคะในเดือนมกราคมอีกหนึ่งรายการก็คือวันที่ 22 มกราคมนะคะ เงินตรงนี้เป็นเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมให้อีก200 บาทต่อเดือนค่ะใครได้บ้างตรงนี้ก็คือผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะสำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปเนี่ยจะถูกเงินโอนเข้าบัญชีธนาคาร 1,000 บาทต่อเดือนนะคะจากเดิม 800 บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีธนาคารก่อนนะคะ800 บาทค่ะหลังจากนั้นนะคะท่านจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก200 บาทค่ะตรงนี้คือเขาจะเข้าที่กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะสำหรับ กรมบัญชีกลางได้กำหนดเบี้ยความจ่ายความพิการต่างๆเนี่ยในวันที่ 22 ทุกเดือนนะคะจนถึงกันยายน 2564 ค่ะหรือสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางนะคะหมายเลข 02 270 6400 ได้ในวันและเวลาราชการค่ะเป็นไงบ้างคะข่าวดีๆอย่างนี้ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆก่อนใครมีข่าวแจกเพิ่มเติมมีการลงทะเบียนเพิ่มเติมหรือมีอะไรข่าวดีๆใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวปุ้ยจะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยทราบทันทีสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่ลงทะเบียนรอบใหม่มีการลงทะเบียนเป็นยังไง ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวปุ้ยทำคลิปถัดไปนะคะจะได้ไม่ยาวเกินไปขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ